ฉันบอกกี่ทีแล้วให้ดูดีๆอะนะ ทำไม ไม่รอบคอบเลย
เออนะเดี๋ยวฉันหาเงินมาให้ได้เองแหละ ไม่ต้องห่วงหรอก แค่นี้ก่อนนะ ขอโทษนะคะ คุณทำอะไรลูกฉันนะคะ ฉันขอลูกคืนนะคะ นี่คุณออกให้ห่างจากลูกฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ช่วยด้วยค่ะมีคนขโมยลูกฉันค่ะช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยทีค่ะ คุณตำรวจคะช่วยด้วยค่ะมีคนขโมยลูกฉันค่ะคุณตำรวจ
เกิดอะไรขึ้นครับ
คนบ้านเนี่ยค่ะขโมยลูกฉันอะ
พี่ใจเย็นก่อนนะครับเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของพี่
ช่วยฉันด้วยนะคะ
อย่าทำแบบนี้เลยพี่ ส่งลูกไม้ให้ผมพี่ ส่งลูกไม้ให้ผม พี่อย่าทำแบบนี้ ใจเย็นๆพี่
เฮ้ย
ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อนส่งมาให้ผมค่อยๆคุยกันพี่ ใจเย็นก่อนพี่อย่าทำแบบนี้พี่
ช่วยฉันด้วยนะคะเอ้ยอุ้ยมันหนีไปแล้วอะคุณตำรวจช่วยฉันด้วยนะคะ
ใจเย็นก่อน
คุณตำรวจค่ะช่วยฉันลูกฉันด้วยนะคะ
อยู่นิ่ง
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจที่ช่วยลูกฉันไว้อะค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ช่างเถอะค่ะมันแค่คนบ้าค่ะ
งานแค่นี้ก็ทำกันไม่ได้ ไม่ได้เรื่อง แย่จริง ลูกฉันนะ คุณคะ คุณเห็นลูกฉันไหมคะ ฉันจำได้ว่าฉันเอาลูกขึ้นมาด้วยนะคะเนี่ย
ไม่นะคะตอนขึ้นมาคุณขึ้นมาคนเดียวค่ะ
ได้ไงวะ คุณคะคุณขับกลับไปที่เดิมดีค่ะฉันลืมลูกไว้ตรงนั้นน่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เร็วๆค่ะซิ่งเลยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะที่ช่วยลูกฉันไว้อะค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นจะต้องเสียใจตลอดชีวิตแน่เลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับแต่ข้างหน้าคุณต้องระวังให้มากกว่านี้นะครับ
ค่ะต่อไปฉันจะระวังให้มากกว่านี้นะคะ
บ้านั่นไง
ปลอดภัยแล้วนะลูก ลูกฉันหายไปไหนอะ ตายละไอ้บ้านั่นเอาลูกฉันไปแล้วอะค่ะรีบตามไปเลยนะคะช่วยด้วยค่ะ
ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ
ใช่ครับ มันน่าจะหนีไปไม่ไกลครับ
ฉันก็ว่าไม่น่าไปไหนไกลอะค่ะน่าจะยังอยู่แถวนี้อยู่อะ
เอางี้ไหมครับ เราแยกกันไปตามหานะครับ
ค่ะ
ครับ คุณตามผมนะครับ
จอดเลยค่ะจอดเลยค่ะจอดเลยค่ะโอ๊ย ตัดผ่านบัตรแล้วนะคะ พี่ไปได้เลยนะคะพี่ ค่ะ ลูกหายไปไหนอะ ลูก ไปไหนเนี่ย ลูก เฮ้ย ลูก ไปไหนอะ ทำไงดี
เฮ้ยนั่น นิ่ง
ลูกฉันลูกฉัน นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอนี่มันลูกฉันนะ
ลูกฉันต่างหาก
จะเป็นลูกแกได้ไงคุณตำรวจคะนี่ลูกฉันจริงๆนะคะ
ลูกของฉันค่ะฉันยืนยันได้ หรือคุณมีหลักฐานว่านี่คือลูกของคุณ ไปคุยกันที่โรงพักได้นะถ้ามี
เฮ้ยไปไหน หยุดนี่
คุณตำรวจคะขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยลูกฉันไว้อะ
คนเร่ร่อนคนนี้ต่างหากล่ะครับ ที่ช่วยลูกคุณไว้
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยลูกฉันไว้ ฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงเลยอะ เอางี้ไหมคะบ้านฉันอะมีห้องว่างเหลืออยู่ถ้าคุณไม่มีที่อยู่อะก็ย้ายเข้าไปได้นะคะฉันมีงานให้คุณทำแล้วก็มีอาหารให้คุณกินด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ